สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาพระพุทธศาสนา ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมารยาทชาวพุทธค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับมารยาทชาวพุทธ ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ จะมีเนื้อหาสาระอะไรกันบ้างนั้นเราไปเรียนกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับมารยาทชาวพุทธนะคะ มารยาทชาวพุทธคือระเบียบปฏิบัติต่างๆที่ชาวพุทธยึดเป็นหลักในการปฏิบัติตน ทั้งต่อพระภิกษุและพุทธศาสนิกชนด้วยกัน ซึ่งมีสองอย่างก็คือการไหว้และการกราบค่ะ การไหว้นะคะ การไหว้เป็นการแสดงความเคารพของชาวพุทธวิธีหนึ่งค่ะ มีการแสดงออกต่อผู้ที่เราเคารพ ซึ่งการไหว้เนี่ยก็แตกต่างกันตามฐานะนะคะ สำหรับการไหว้บิดามารดาและครูอาจารย์นะคะ โดยการปฏิบัติเนี่ยคือให้นักเรียนประนมมือขึ้น จากนั้นก้มตัวลง และก้มศีรษะลงให้ปลายนิ้วชี้จดอยู่ระหว่างคิ้ว ถ้าเป็นชายยืนแล้วค่อมตัวลง พร้อมยกมือขึ้นไหว้ แต่ถ้าเป็นหญิงยืนแล้วถอยเท้าไปข้างหลังหนึ่งข้าง พร้อมกับย่อตัวลงไหว้ค่ะ การไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือนะคะ ให้ปฏิบัติโดยการประนมมือขึ้น จากนั้นน้อมตัวลง ก้มศีรษะลง ให้ปลายนิ้วมือเนี่ยจดที่ปลายคาง ส่วนปลายนิ้วชี้ให้จดที่ปลายจมูก ถ้าเป็นชายให้ยืนตัวตรงและค่อมตัวลง แต่ถ้าเป็นหญิงยืนแล้วถอยเท้าไปข้างหลังหนึ่งข้าง พร้อมกับย่อตัวลงไหว้ค่ะ อันที่สองคือการกราบนะคะนักเรียน สำหรับการกราบนะคะ ตรงกับคำศัพท์ที่ว่าอภิวาทค่ะ เป็นกิริยาอาการแสดงความเคารพเป็นอย่างสูง เราแสดงออกต่อผู้ที่เรากราบ แตกต่างกันตามฐานะนะคะนักเรียน หนึ่ง คือการกราบพระรัตนตรัยค่ะนักเรียน สอง คือการกราบศพค่ะ การกราบพระรัตนตรัยนะคะ ซึ่งพระรัตนตรัยประกอบไปด้วยพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์ค่ะ โดยใช้การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ซึ่งการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ เป็นการกราบโดยให้อวัยวะทั้งห้าส่วนเนี่ยจดลงกับพื้น ซึ่งได้แก่เข่าทั้งสองข้างค่ะ ฝ่ามือทั้งสองข้าง และก็หน้าผากค่ะ รวมเป็นห้าส่วนนะคะ ซึ่งการนั่งของผู้หญิงและก็ผู้ชายเนี่ยจะมีความแตกต่างกันค่ะ การนั่งคุกเข่าสำหรับผู้ชาย สำหรับการนั่งของผู้ชายนะคะ จะนั่งในท่าเทพบุตรค่ะ โดยยกปลายเท้าทั้งสองข้างเนี่ยตั้งขึ้นนะคะ เท้าทั้งสองจะตั้งขึ้น อ่า แล้วก็เท้าของทั้งคู่เนี่ยจะต้องแนบชิดสนิทกัน แล้วนั่งบนส้นเท้าทั้งคู่ค่ะ แยกหัวเข่าห่างกันประมาณหนึ่งคืบ มือทั้งสองข้างจะวางราบไว้ที่เหนือเข่าทั้งสอง ซึ่งนิ้วมือนะคะจะต้องแนบชิดไม่กาง และก็วางมือแบบสบายๆไม่เกร็งค่ะ การนั่งคุกเข่าสำหรับผู้หญิง สำหรับผู้หญิงจะนั่งคุกเข่าอยู่ในท่าเทพธิดา โดยเหยียดหลังเท้าทั้งคู่ให้ราบกับพื้นไปทางด้านหลัง ซึ่งปลายเท้าทั้งสองเนี่ยจะมีการทับกันเล็กน้อยค่ะ นั่งทับบนฝ่าเท้าทั้งสองข้าง เข่าทั้งสองข้างแนบชิดสนิทกัน อ่า มือทั้งสองข้างวางไว้บนหัวเข่านะคะ แล้วนิ้วมือเนี่ยต้องไม่กาง วางมือให้สบายๆไม่เกร็งค่ะ การเริ่มกราบพระรัตนตรัยนะคะ จะแบ่งการกราบออกเป็นสามจังหวะค่ะ จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี คือการประนมมือค่ะ จังหวะที่สอง วันทา คือการไหว้ จังหวะที่สาม อภิวาท คือการกราบ จังหวะที่หนึ่ง ยกมือประนมอยู่ระหว่างอก จังหวะที่สอง ยกมือประนมขึ้นจดหน้าผาก นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จดตีนผม จังหวะที่สาม หมอบลงกราบ หน้าผากจดพื้น ฝ่ามือทั้งสองแบนราบกับพื้น แล้วลุกขึ้นนั่ง กราบจังหวะที่หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับ จนครบทั้งสามครั้งค่ะ การกราบศพนะคะ เป็นการแสดงความเคารพและให้เกียรติกับผู้ที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว เมื่อไปงานศพ ก่อนที่จะกราบศพ ต้องกราบพระพุทธรูปก่อนนะคะ โดยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ค่ะ แล้วจุดธูปเพื่อกราบศพ การกราบศพสามารถแบ่งตามฐานะของผู้เสียชีวิตได้เป็นสองลักษณะค่ะ การกราบศพเป็นการแสดงความเคารพและให้เกียรติผู้ที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว เมื่อไปงานศพก่อนที่เราจะกราบศพเราจะต้องกราบพระพุทธรูปก่อนนะคะ โดยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ค่ะ แล้วจึงไปจุดธูปเพื่อกราบศพ ซึ่งการจุดธูปเพื่อกราบศพเนี่ยจุดแค่หนึ่งดอกนะคะนักเรียน การกราบศพสามารถแบ่งแยกได้ตามฐานะของผู้เสียชีวิตเป็นได้สองลักษณะค่ะ การกราบศพแบบคฤหัสถ์ค่ะ การกราบศพแบบนี้เราจะนั่งคุกเข่านะคะ แล้วจุดธูปหนึ่งดอกค่ะ ประนมมือขึ้น แล้วก็ยกธูปขึ้น ตั้งจิตขอขมาโทษต่อศพ ปักธูปลงในกระถาง แล้วนั่งพับเพียบ เก็บปลายเท้า ทอดมือทั้งสองข้าง พร้อมกัน วางราบกับพื้น กราบแบบไม่แบมือนะคะ หน้าผากแตะส่วนบนของฝ่ามือที่ประนมในขณะที่กราบ ไม่ต้องกระดกหัวนิ้วมือเนี่ยขึ้นมารับหน้าผาก กราบครั้งเดียว จากนั้นนั่งตัวตรงแล้วก็นั่งพับเพียบตามเดิมค่ะ การกราบศพพระสงฆ์ค่ะ การกราบศพพระสงฆ์ให้นั่งคุกเข่า จุดธูปสามดอก จากนั้นกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ โดยกราบสามครั้งค่ะ สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่คุณครูสอนวันนี้นะคะ กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันและสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ